วันนี้นะครับก็มีรถ สวยๆนะครับ มาให้เราดูให้เราชมกันนะครับ เป็นรถเต่าของพี่ พี่บอยครับ คนดังครับพี่บอย Sweet Duck ถ้าใครอยู่โซนนี้ก็จะรู้จักครับพี่บอย Sweet Duck โคตรสวยฮะ เป็นรถที่เป็นสีจริงนะฮะไม่ได้สีปลอมนะครับ เป็น เป็นสนิมแท้ใช่ไหมครับพี่บอยครับ
Paint ครับ
โอ้โห
ใช้ paint
อันนี้เป็น paint เหรอครับ
paint ครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นสนิมจริง
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นสี paint ครับ ต้องขอโทษด้วยเป็นสี paint ฮะ โคตรสวยเลยครับ โคตรเหมือนเลยครับ
เอาผ้าชุบน้ำเช็ดได้
อ่ะเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อคือชุบน้ำแล้วเช็ดแล้วก็ยังเป็นสนิมอยู่อย่างนี้
ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
สุดยอดจริงฮะ ผมคิดไม่ออกเลยครับ ถ้ารถอย่างนี้มาเคลือบแก้วแล้วผมจะทำให้มันเงายังไงนะครับ ถ้าทำให้เขาถ้าทำให้เขาเงาเจ้าของคงโกรธนะฮะเขาอุตส่าห์ทำให้อย่างนี้ได้ โอเคครับ วันนี้สวยงามมาก สวัสดีครับ เตรียมเงาวัดครับ